สวัสดีครับ ผมนะครับชื่อนายรพิพันธ์อนุจรเนาะ ก็เป็นแอดมินเพจของกลุ่มหลวงพ่อรวยนะครับชื่อแอดมินนุกเนาะครับผม ชื่อกลุ่มนะตอนนี้ที่ชื่อที่เป็นทางการคือศรัทธาบารมีหลวงพ่อรวยวัดมาบตาพุดนะครับครับผมกลุ่มนี้ก็ก่อตั้งก็คือก่อตั้งตั้งแต่ ตอนที่ทำรุ่นแรกครับเสมารุ่นแรกเนาะ ปีประมาณปี59ครับผมก็ก่อตั้งกันโดย สมาชิกที่ร่วมพวกนักสะสมพระด้วยกันเนี่ยครับร่วมมือกันก่อตั้งขึ้นมาครับผมสมาชิกประมาณ 10,000 กว่าท่านเนาะ ประมาณ 10,000 กว่าท่านก็โดยมีแอดมินแล้วก็มีที่ปรึกษาก็คือ พระอาจารย์พิสิทธิ์ซึ่งท่านดำรงตำแหน่งเป็นรองเจ้าวาดวัดมาบตาพุดอยู่นะครับคือจริงๆตัวผมเองอ่ะก็คือผมเป็นคนมาบตาพุดอยู่แล้วเนาะก็อาศัยมาบตาพุดประมาณ10 กว่าปีแล้วล่ะ ตอนนี้ก็คือ พอทราบข่าวว่าจะมีการสร้างเหรียญรุ่นแรกครับในปี59นะ ผมก็ได้ ก็คือเป็นคนที่ชอบสะสมพระเครื่องอยู่แล้วก็เลยเข้ามาพูดคุยกับหลวงพี่หลวงพี่ก็เลย ชักชวนเข้ามาเป็นแอดมินกลุ่มให้นะฮะประสบการณ์จริงๆในตัวผมส่วนมากจะเป็นเรื่องโชคลาภเรื่องการที่แบบเรา มันประสบขึ้นแบบที่เราแบบว่าไม่คาดคิดอ่ะแล้วทำให้เราแบบ เกิดศรัทธาเกิดความ ศรัทธาในตัวหลวงพ่อว่าหลวงพ่อช่วยให้เราขอเรื่องอะไรขอให้ประสบความสำเร็จเรื่องไหนเราก็จะได้ตามนั้นนะครับครับผม การ สร้างวัตถุมงคลของหลวงพ่อรวยนะครับ รุ่นแรกก็จะเป็นเหรียญเสมาครับเสมา สร้างเมื่อปี59อายุหลวงพ่อ82ปีนะครับ รุ่น2ก็จะเป็น รุ่นเจริญพรนะครับสร้างในปี60รุ่น3ก็จะเป็นรุ่นเสมาหัวเสือ หรือเรียกอีกอย่างนึงว่าเสมา7รอบนะครับ สร้างในปี 2561 นะครับ รุ่น4ก็คือรุ่น มังกรคู่ครับผมสร้างในปี 2562 และรุ่นล่าสุดก็คือ รุ่นรวยพันล้านนะฮะ ในปี 2563 รุ่นนี้ก็คือรุ่น ฉลองอุโบสถหลังใหม่ครับปลุกเสกในอุโบสถหลังใหม่ก็เหมือนกับรุ่นแรกของโบสถ์หลังใหม่ครับผม รุ่นแรกก็คือรุ่นเสมารุ่นแรกนะครับ ซึ่งสร้างในปี59นะครับ รุ่นนี้ก็คือเป็นเหรียญเสมาครับเหรียญเสมาพิมพ์ใหญ่นะครับ ก็คือ รุ่นนี้เนี่ย หลวงพ่อท่าน เข้ามาดูแลเข้ามาตอกโค้ดเข้ามา มาดูแม่พิมพ์ดูการก่อสร้างแบบโดยตรงเลยเพราะถือว่าเป็นรุ่นแรกของท่าน ใส่ใจรายละเอียดในการสร้าง มากครับผมรุ่นนี้นะครับผม รุ่น 2 เป็นเหรียญเจริญพรนะครับเหรียญเจริญพรเต็มองค์นะครับ พิเศษยังไงก็เป็นเหรียญทรงรูปไข่รูปทรงสวยงามครับผม รุ่น 3 เป็นเหรียญเสมาหัวเสือรุ่นนี้ก็คือสร้างในวาระ7รอบซึ่งหลวงพ่ออายุ 84 ปีนะครับเป็นรูปแบบเสมา ฐานล่างเป็นรูปหัวเสือครับผม รุ่นล่าสุดก็คือรุ่นรวยพันล้าน รุ่นนี้สร้างในวาระยกช่อฟ้าอุโบสถหลังใหม่รุ่นนี้ก็คือมีรูปทรงสวยงามรุ่นนี้ และตอนนี้ก็เป็นที่ต้องการของบรรดาเซียนพระและคนเล่นพระ ตอนนี้ราคาก็เริ่มขยับสูงขึ้นนะครับในรุ่นนี้ซึ่งมีการจำนวนการสร้างที่ไม่มากนะครับครับผมและรูปแบบสวยงามครับผม ถ้าพูดถึงความแรงในเรื่องของ ราคาที่ นักเล่นพระหรือนักสะสมพระที่เขาซื้อหากันแรงที่สุดตอนนี้ผมในความคิดของผมนะผมก็คาดว่าน่าจะเป็นรุ่นรวยพันล้านนะฮะซึ่งราคา สำหรับเนื้อเงินลงยาเนาะอันนี้ผมกล่าวได้นะครับผมในราคาเปิดจองแค่ประมาณ 2,500 ในปัจจุบันนี้ก็คือมีการซื้อขายกันอยู่ที่ประมาณ 8,000 นะครับประมาณนั้นที่ล่าสุดที่ผมมีข้อมูลอยู่คือมีการปิดกันที่ 8,000 นะครับก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ ได้รับความนิยม และก็ มีคือเซียนพระให้ความสนใจนะครับประมาณนั้นครับผมช่องทางการติดต่อวัตถุมงคลของหลวงพ่อรวยนะครับเบื้องต้นนะฮะก็ทาง Facebook นะครับทางกลุ่มพระเครื่องนะครับชื่อกลุ่มว่าศรัทธาบารมีหลวงพ่อรวยวัดมาบตาพุดครับผมนะฮะก็เชิญชวนกันเข้ามาร่วมกลุ่มกันได้นะฮะหรือว่า จะติดต่อ Facebook ส่วนตัวของผมก็คือ Facebook ว่านุกกี้อนุเนาะสะกดก็คือ NOOKKEANU ครับผมติดต่อแอดเพื่อนเข้ามาทักถาม ทักทายสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับผมยินดีให้ข้อมูลครับ หรือเบอร์โทร 087 08 08 023 ครับผม ครับผมสวัสดีครับ ผมจะมานำเสนอเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับวัตถุมงคลของหลวงพ่อรวย หรือความเชื่อความศรัทธาในตัวหลวงพ่อที่ทำให้เกิดความเลื่อมใสในตัวหลวงพ่อ ก็มี หญิงไทยท่านหนึ่งชื่อน้าศรี น้าศรีจะเล่าให้ผมฟังประจำว่า น้าศรีเนี่ยศรัทธาในตัวหลวงพ่อรวยมาก ครั้งที่อยู่เมืองไทยน้าศรีเป็นคนมาบตาพุดครั้งที่อยู่เมืองไทยเนี่ย น้าศรี มีเพียงรูปถ่ายใบเดียวของหลวงพ่อ น้าศรีก็ไปนำไปเลี่ยม แล้วก็แขวนขึ้นคอ น้าศรีจะบอกว่าในทุกๆตอนเช้าน้าศรีจะ นิมนต์หลวงพ่อ บอกกล่าวหลวงพ่อว่าวันนี้ขอให้ค้าขายร่ำรวย ให้ขายดีให้มีเงินมีทองร่ำรวย น้าศรีก็บอกว่าท่านทำอย่างนี้เป็นประจำทุกวันและท่านก็ได้ตามที่ท่านปรารถนาตามที่ท่านขอ ท่านก็บอกผ่านผมทุกครั้งว่าให้เชื่อให้ศรัทธานะแล้วจะได้แล้วจะรวยเหมือน ชื่อของท่านคือหลวงพ่อรวยเรื่องที่สองครับผม เรื่องนี้ ถูกนำเสนอโดยท่านชื่อทาง Facebook นะครับชื่อท่านแมงปอพระใหม่นะครับผม ท่านแมงปอพระใหม่ได้ส่งข้อความนี้มาทาง เพจ Facebook นะครับ ครับผมท่านแมงปอพระใหม่เล่าว่า รถของเขาได้เกิดอุบัติเหตุชนเมื่อวันที่ 11 มกรานะครับ สภาพรถเนี่ยทางอู่เขาพูดกันว่าเอ๊ะ คนที่ขับอ่ะไม่น่าจะรอดเลยนะอะไรประมาณนี้ครับเขาถามว่าคนขับคือใคร ตัวท่านแมงปอเองก็ว่าผมเองนี่แหละครับที่ขับรถคันนี้นะครับ เขาก็เลยถามว่าเอ๊ะทำไมท่านรอดมาได้ ท่านแมงปอก็เลยบอกว่า ผมมี สีผึ้งหลวงพ่อทาบอยู่ในกระเป๋า แล้วก็มีเหรียญหลวงพ่อรวยรุ่นเจริญพรอยู่ในกระเป๋าด้วยอันนี้ก็คือเป็นความเชื่อความศรัทธาที่ทำให้ท่านแมงปอพระใหม่เนี่ย ศรัทธาและเชื่อในตัวหลวงพ่อรวย ตรงนี้มีข้อมูลข้อเท็จจริงนะครับ ท่านแมงปอยังฝากบอกว่า ถ้าไม่เชื่อเนี่ยให้มาตรวจสอบได้เลยนะฮะผมซ่อมรถกับอู่เนี่ยเขาบอกหมดไปประมาณ100,000 กว่าบาทครับผมเรื่องประสบการณ์ของหลวงพ่อรวย ท่านผู้ชมสามารถเข้าไปติดตามในกลุ่มด้านล่างนี้ได้เลยครับผม ครับ
ยะถาวริวังหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา สัพพิติโยมิวัจันตุสัพพโรโคมินัสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวปิวาทนาสีลิสา นิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพรัง